อะไรคะลูกวันนี้หนูวีนัสได้อะไรมา หรอแล้วแกะเป็นไหมนี่มันใช่ไหมแม่ก็ไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ เขาเล่นยังไงคะเนี่ยคะเพื่อนๆทุกคน แกะยังไงเนี่ยแกะช่วยกันสินี่วีนัสจะแกะแล้วนะโอ้โหสีเสือกับสีดินน้ำมันเนี่ย เหมือนกัน
ป้าจีนี่
เหรอลูก
แม่แต่หนูต้องเอาสีไหนดีอะ
มันเห็นชอบสีไหนแม่นี่มาให้ดิจะเสียงดังป่ะปอยปอยเลยหมดเลยนะโอเคพูดเลยค่ะ ยังไงยังไงเล่นยังไง
ที่เราเป็นรับเพลงมันไหมอ่ะ
จะมาขอร้องเพลงยังไงเอาเอาเดินดินเบาให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวค่อยร้องเพลงดินเบาก่อนเล่นดินเบาก่อน
นี่ไง
อืมแล้วมันยังไงคะลูก ก็เดี๋ยวแม่ไปหานี่ เออค่ะอันนี้นะจับกล้องให้แม่ปูกินเลยค่ะลูกอืมจับไว้ก่อนนะให้วีนัสจับกล้องเลยนะ
<laughs>
โอ้ย มา ใส่ยังไงเนี่ยเอา ใส่ค่ะ โอ้ก็จะตาลาย
แม่ตลาดแม่
นี่นี่
โอ้ย
โอ้ ยนี่นี่นะคะวันนี้มีนะได้ดินเบานะนี่
แม่มันเป็นเม็ดอะ
มีนัดแกะไปแล้วสีอะไรนะลูก
สีเหลือง
โอ้ยมั่วจริง สีอะไรสีอะไรเอาให้
สี สีเขียวสีเขียว
ให้เพื่อนๆดูนะนี่มันเป็นสี
เขียว
เขียว แล้วพ่อมาเล่นยังไงกันเนี่ย
มันเจ็บแบบ
เขาเล่นยังไงเล่นยังไงแกะเลย
มันเป็น
โอ้มันปั้นได้ มันปั้นเป็นตัวการ์ตูนได้หลายอย่างมันทำเป็นนู่นเป็นนี่ได้นี่เขามีอันนี้ให้ด้วย
มันมี
นี่ค่ะอันนี้สีเขียวนะของวีนัสสีเขียวใช่ป่ะลูกวีนัสจะปั้นตัวอะไรอ่ะ
แต่ปั้น แต่ปั้นดวงนี้
สีอันนี้ต้องสีอะไร ลูกทำเป็นเหรอ
สีม่วง หนูจำเป็น แม่เอาเปิดได้หนูหน่อย
ไหนอันนี้สีอะไรคะ
สี
บอกเพื่อนๆด้วย สีอะไรลูก เนี่ยสีอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
สีม่วง
ถูกต้อง
มันเป็น
เก่งที่สุดเลยเอาเก็บเลยแม่คิดให้ถูก
มันมันมันเป็นสีม่วงนะที่ไหน แม่โอ้มันเป็นดุมๆอ่ะ
เอ ออันนั้นสีอะไร
สีส้ม
นี่สี นี่นี่ทำเป็นหลายรูปนะแต่คุณแม่ทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
หนูทำเป็น
หนูทำเก่งแล้วหนูจะทำอะไรอันนี้คุณแม่จะทำเป็นรูป
ทำเป็นดุมอะไร
รูปดาวดีกว่าไหมเนี่ยมันปัดง่ายๆศิลปะคุณแม่ไม่มีเลย
พูดเอา แม่เอาจากเอาดูนี้เปล่าอ่ะ
ว้าทำเป็นกันไหมล่ะลูก
หนูทำเป็น
ให้วีนัสทำนะคะ นี่ค่ะ แล้วจะทำอะไรนะ ทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูสิ
ไม่ทำมัน
โอ้โหหมุนเลยดินเบากับสีเสือน้ำมันวีนัสสีเหมือนกันเลยแยกไม่ออกเลย อันไหนคืออันไหน
นี่นี่
เหรอลูกโอเค
แม่มันดิ้นยังไง โอ้ยมันดีเที่ยวรักตนกัน
นี่ค่ะนี่ เป็นสีไหนนะนี่นะไหนลูก
นี่นะ
สีอะไรสีอะไรแกะ
จิบนี่ม่วง
สีม่วงแล้วหนูจะทำยังไง
หนูหนูแต่จำเป็นรูปบ้าม
ให้เปิดหรือยัง
แม่มันเปิดไม่ได้ทำไม่เป็นอ่ะ ทำมันไม่
เอาจะปั้นดินเบาหรือจะร้องเพลงให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะเนี่ย ยังไงลูกยังไงเอาปั้นดีๆไหนบอกจะปั้นเป็นรูปอะไรนี่เนี่ยมันเป็นนี่เหรออยู่ในถุงมันนะโอ้ตอนแรกคุณแม่ก็แกะไม่ดีนะคะทุกคนนี่ แกะแบบว่า
แม่จะเอาสีอะไรอ่ะ
โอ้ เอาสีอะไรอันนั้นสีม่วงนี่สีเขียว
แม่มันเป็นอะไรหนูตีตามแม่
มันปั้นได้หมดแล้วแต่หนูจะปั้นเลย ดีกว่าสลามหนูนะเนี่ย
หนูหนูหนูมัน ตา ตารามอะไรอ่ะ
แม่ปะปะเป็นเป็นเต่านะเดี๋ยวแม่ปั้นเป็นเต่าให้นะ
มันเป็นเต่า
ปั้นเป็นเต่าให้นะ
มัน มันเป็นอะไร
เหรอ คุณแม่ปั้นไม่ค่อยเก่ง นี่คุณแม่ปั้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อะเต่าวีนัสได้แล้
ปั้นเก่ง อุ้ย
ว
ฝันแม่หนูทำเป็นตั้งแต่ แม่มันตีได้ไหมอ่ะ
เหรอเออใช่ยังไง
ตีนดืนเป็นดืนดืน
เออแล้วยังไงต่อ
ดืนแม่ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันแกะหลายสีมากเลยนะโอ้ยนมมัน มันแกะหลายสีไงไงนะนี่
มันเป็นแบบ
นี่นี่เหรอ มันกินได้ไหมเนี่ย
มันเป็นได้
อ่ะบอกไอ้เพื่อนเพื่อนนี้บอกว่ายังไง
มัน
มันอะไรคะลูก
อ่ะ
เอาเขาบอกเขาบอกว่ามันกินไม่ได้นะแบบนี้ใช่ไหมลูก แต่ว่ามันสามารถเล่นได้ปั้นเป็นรูปปั้นได้หลายรูป
มันเป็น แม่อะไรอ่ะมันเสียงดังอ่ะ
ที่เขามาเก็บขยะค่ะพอดีรถกำลังเก็บขยะพอดี นี่นะ เนี่ย ปั้นไปปั้นไป แล้วแกะแกะฉีกอีกนี้จะฉีกสีไหนให้มีนะลองฉีกดูอ่ะฉีกเองฉีกเองเลยฉีกเองเลยทำเอง ฉีกเองทำเองเลยค่ะ
แม่มัน มันจับมันติดมันหน้า
อ่ะฉีกเพื่อนเพื่อนที่ดูเลย
เออช่วยตีไม่ได้ เออ ตีมันง่ายแบบนี้ แม่หนูตีไม่เป็นอ่ะมันตีเป็นไหนแต่
อันนี้แม่สอนเวลาฉีกนะคะ แล้วก็ฉีกมันจะมีเป็น เราก็ฉีกอย่างนี้เลย โอเคนี่ฉีกอย่างนี้
ว่ามันเป็น
ติด มันติดกันแล้วนะคะมันเริ่มติดกันแล้ว
อะไรแม่
นี่ไงมันเริ่มมันเริ่มติดกันแล้วหรือเปล่า มันเริ่ม
วันไหน
นี่อันนี้สีอะไรบอกพี่ๆเพื่อนๆไป
สีขาว
เก่งที่สุดเลย นี่ค่ะเล่นกับใครนะมาเล่นกับใครคะหนูชื่ออะไรนะ
ดูนะปอดูแดง
ไม่ชื่อเล่นหนูชื่ออะไรพูดเสียงดัง
ดูรัก
โอเคเล่นกับหนูวีนัสนะคะ
ทำบุญได้ไง
นี่หนูวีนัสกำลังเล่นเลยแม่ก็ไม่ได้เอาที่มาลองให้มันสีเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ยมัน
ดินเบาหนูวีนัสกับเสือสีเหมือนกันเด้
แม่มันไม่ได้อ่ะ
ทำไมมันไม่ได้คะ ได้นะ
มันจุดเด้อ
ตอนนี้เราจะกำลังผสมสีกันแล้วนะคะ ผสมสีกันไปแล้ว
เสียงดีด้านน่ะ
เป็นสีอะไรดี
แม่ แม่มันเอาเป็นสีอะไรด
มันไม่เป็นีไรลูกเรามีหลายสีค่ะผสมไปก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวีนัสมีสีอะไรบ้างอ่ะหลายสีเลยลืมมาบอกว่ามันมีสีอะไรบ้างอันนี้สีอะไรลูกอันนี้สีอะไร สีอะไรเนี่ย
แม่มันเป็น
สีอะไรคะบอกแม่ก่อน
สีชมพู
ถูกต้องอันนี้สี
สีฟ้า
ไม่ใช่ค่ะอีกสีหนึ่งน้ำอะไร
น้ำเงิน
ถูกต้องค่ะอ่าค่ะวีนัสกำลังจะผสมสีนะคะเป็นสายใหม่เลยทีเนี้ย
อะไรอ่ะ
สายใหม่เลย
แม่เดี๋ยวตำ
ก็ยืดเลยเพียงคันนี้กำลัง
หนู แม่ปูมันเป็นสีเขียวอ่ะ
เออมันมีหลายสีผสมกันเลย
มันติดแม่นแล้วอ่ะ
ใช่
แม่ว่านี่เนี่ย
มันสุดยอดมากเลยค่ะ เล่นกับวีนัสสิวีนัสก็บอกว่าไม่เล่นกับหนูวีนัสนะ วีนัสเล่นกับใคร
แม่เพื่อน
<laughs> เล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับแม่นี่นี่ค่ะ
ที่ทำแม่
วีนัสเล่นกับแม่ที่บ้านอ้าว
เอ้ย เอ้ย
อ้าวโดนหัวตัวเองไหมเนาะ
เอ้ยมันดูดไปดูนี่แล้ว
เหรอ ไหนไหน มันได้รูปอะไรบ้างแล้ว
ไม่ได้ดูอะไรเลย
เอา
มันเป็นนุ่ม
เป็นกลมๆอ่ะปั้นกลมๆก็ได้ เพราะว่าหนูมีร้านยังปั้นไม่เก่งนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า น้องยังปั้นไม่เก่งน้องก็จะทำเป็นกลมๆให้เพื่อนๆดูก่อนใช่ไหมลูก
ใช่อ่ะติดตาราง
เออ ไม่ใช่อะไรมันเบาไม่ใช่หรอ มันคืออะไรอะ
แม่บ้านให้หนูหน่อยหนูโอ้ยมันติดเป็นเบาแล้วติดแล้ว
โอ้ยเป็นหลายสีแล้วสีอะไรใส่เนี้ย
แม่นำไปหน่อย
ทำอะไรให้หน่อยคะโอ้โหมามาแม่ดูก่อนจะทำอะไรให้หน่อย
มันเป็นติดเขียว
ขอ ยืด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 เลย
เป็นเรื่อง แม่ปู
นี่สิ จ้าลูก
แม่ปูด้านนี้นี่แหละ
เปิดสีอะไรคะสีอะไรน้ำอะไร
น้ำหนึ่ง แม่ปูเปิดทีเดือนด้วยนะ เฮ้ย
หลุดเลย
มันดุด
มันหลุดมือแม่เลยมานี่มาแม่แกะให้ นี่อันนี้สีน้ำเงินแล้วได้สีไหนอีกที่จะให้แม่แกะให้ สีน้ำเงินแล้วจะให้แม่แกะอะไรให้อีกคะ
แม่ แม่แกะนาทีเดียวได้หน่อย
โอเคค่ะ เอาให้เพื่อนเพื่อนดูหรือยังมันเป็นสีอะไรบ้างแล้วมันเป็นรูปอะไรบ้างแล้ว
มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไร
ยังไม่ได้เป็นรูปอะไรเลยค่ะ
นี่ได้เอ๋
อ้าวมันจะมาเล่นจ้าเอ๋แทนแล้วทีเนี้ย โอ้โห งั้นงั้นมันจะมาเล่นจ้าเอ๋แทนเหรอลูก ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นแล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนดูสีสีอะไร สีอะไรนะ
ไม่ได้มันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ <laughs> ได้อย่าง ได้ไหมนะ
ไม่ได้เลยอ่ะ แม่แม่อะไรเนี่ย
อ่ะก็ได้ก็ทำไป
แม่นะเอาไปติดได้ไหมอ่ะ
ได้เอาทำเป็นขนมชั้นไปเลย เป็นขนมชั้นไปเลยทีเนี้ย
แม่มันไม่เห็นดีได้
โอ้โหงั้นงั้นวีนัสขอตัวไปเรียนวิชามาก่อนนะคะใช่ไหมลูก
มันไม่ติดเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะบายบายก่อนบายบายเพื่อนๆก่อนฝากเป็นกำลังใจให้หนูวีนัสด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวหนูวีนัสขอไปเรียนก่อนว่าจะทำเป็นรูปอะไรดีใช่ไหมลูก บายบายเร็วบายบาย
บ๊ายบาย